Chercharn พอดแคสต์พอดแคสต์ที่จะนำพาคู่รักไปเรียนรู้เคล็ดลับประสบการณ์ดีๆจากผู้เชี่ยวชาญ เพื่อให้งานแต่งของคุณนั้นสะท้อนความเป็นคู่ของคุณได้อย่างดีที่สุด ยินดีต้อนรับทุกๆท่านครับเข้าสู่ Chercharn พอดแคสต์พอดแคสต์ที่จะนำพาคู่รักและก็ผู้ฟังไปเข้าสู่โลกของงานแต่งงานครับเพราะวันสำคัญจำเป็นต้องพิเศษในทุกๆมุมมอง อี พี แรกของเราในวันนี้ต้องบอกว่าประเดิมมาด้วย ซี อี โอ คนเก่งของเราครับ เจ้าแม่ Wedding Planner ที่ทำให้กับคู่บ่าวสาวดังหลายๆคนนะครับ ประสบความสำเร็จมามากมาย แล้วก็มีความรู้สึกประทับใจมากมาย ต้องบอกว่าปากต่อปากจนกระทั่งคิวของเธอนั้นแน่นมากๆเลย คุณหนิง ซี อี โอ จาก Wedding Planner His and Her ครับ สวัสดีครับคุณหนิงครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เมื่อกี้โจหัวมานี้
อลังเวอร์
รู้สึก ตื่นเต้นเลยนะ เรามาเริ่มต้นก่อนดีกว่าว่า His and Her เนี่ยเกิดขึ้นมาได้อย่างไร แล้วก็ทำอะไรบ้างครับ
เปิดมาเป็น His and Her อะประมาณสัก สี่ห้า ปีได้แล้วแต่จริงๆอันนี้ก็อยู่ในวงการ
อืม
wedding มา สิบ ปีได้แล้ว His and Her คือ wedding planner เนาะเราจะช่วยคู่บ่าวสาววางแผนงานแต่งงานตั้งแต่วันแรกแบบเจอกันจนถึงวันงานอะมันจะมีเหมือนเป็นไทม์ไลน์ให้ว่าแบบแต่ละเดือนบ่าวสาวควรจองอะไร
ครับ อืม อือฮึ
เดือนนี้ตัดสินใจอะไรดีหนิงจะมีเป็นแนะนำ
อ๋อ
vendor ต่างๆช่างภาพช่างแต่งหน้าร้านชุด
ครับ
Wedding Planner คือคนที่ช่วย plan ตั้งแต่แรกแนะนำทุกๆทีมให้เป็นไปตามคอนเซปต์ที่บ่าวสาวต้องการ
อืม
แต่ Organizer Organizer คือการที่โอเคบ่าวสาวคุณไปหา
อืม
vendor นู่นนี่นั่นมาแล้วเรามาเหมือนดูแลให้
อืม ช่วยประสานงานให้ต่อจากนั้น
ช่วยประสานงานให้ใช่แล้วก็วันงานมีคนไปคอยดูแล ถ้าเราเป็น Wedding Planner ยังไงเราก็จะดูแลเรื่องของ Organizer วันงานด้วยอยู่แล้ว
อ
ประมาณนี้ในในมุมมองของหนิง
ืม
อันดับแรกหนิงว่าเริ่มจากหนึ่งก่อนเลยว่าวันที่เท่าไหร่ พอถ้ามีวันแล้วเราจะไปอย่างอื่นต่อได้โค้ดสองมี
ครับ
budget เท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะ select อะไรต่อด้วย budget ของเขาสามเลยที่จะต้องอาจจะรู้นิดนึงก็คือแขกในงานเรา
อือฮึ
expect ว่าจะมีเท่าไหร่อยากให้มีสามสิ่งนี้ไว้ในใจก่อน
อือฮะ
แล้วมาเริ่ม
ครับ
plan กัน แต่ละคู่มีให้ความสำคัญต่างกันกับ vendor ต่างๆ จะเป็นหน้าที่ของ wedding planner ในการแนะนำทีมงานนั้นๆใน
อืม
budget ที่เขามี ถ้าไม่อยากเกิดปัญหาแบบ over budget
อา
บานปลายเกิดขึ้นงานแต่งงานอ่ะอ่ะเป็นงานของคู่บ่าวสาวสองคนนั่นแหละแต่จริงๆมันคือการให้เกียรติครอบครัวทั้งสองฝั่ง
ครับ อือฮึ
ท่านจะมีแขกมางานไหมกี่คน
อืม
มันจะได้ไม่เกิดปัญหาช่วงท้ายว่าแบบเฮ้ยการ์ดแจกไม่พอแขกคุณแม่จะมาเพิ่มแต่
อืม
space ไม่มีแล้วคุยกับท่านหน่อยใกล้วันงานอ่ะก็จะมีแบบเฮ้ยหนิงจะบอกคู่บ่าวสาวว่าชวนคุณพ่อคุณแม่นะมัน
อ๋อ
meeting กันสักหนึ่งรอบ
อืม
ท่านจะได้รู้ว่า sequence วันงานอ่ะมีอะไรบ้าง โอเคจะเป็นแบบนี้อยากปรับลดปรับเพิ่มอะไรไหม happy ทั้งสองฝั่ง
แล้วก็ Wedding Planner ก็จะได้พร้อมเตรียมการให้ได้ทัน
ใช่ ครอบครัวก็สำคัญในงานแต่ง
เราอาจจะทำยังไงให้งบประมาณที่มีอยู่ประมาณเท่านี้ หรือใช้คำว่าจำกัดเนี่ย ให้เกิดความทรงจำประสบการณ์ที่ดีที่สุด
หนิงว่าด้วยงบประมาณเนาะไม่ว่าจะเท่าไหร่อ่ะ
ครับ
มันสามารถจัดงานแต่งมาให้ออกมา unique และประทับใจที่สุดแล้วมันเพราะมันเป็นเรื่องของอารมณ์ด้วยเนาะในงานแต่งใช้ยังไงให้มีประสิทธิภาพมันก็จะเป็นหน้าที่ของเราละที่จะไปดูว่า
อืม จริงๆครับ อา ครับ
the best ใน range เท่านี้คือเท่าไหร่คืออะไร
คืออะไร ครับ สินสอดเท่าไหร่ครับ ที่เราจะต้องใช้ในงานวันแต่ง
สินสอดที่คุณสบายใจ มันคือการตกลงกันสองครอบครัวเนาะว่าสบายใจกันที่คนละเท่าไหร่หรือยังไง
อือฮึ
เดี๋ยวนี้คู่บ่าวสาวหลายคู่ไม่มีสินสอดในงานแต่งมันไม่ใช่เรื่องที่ผิด
อืม อืม ครับ
แต่ว่าทั้งสองครอบครัวสบายใจกันไหมตรงนี้
อา
มันเลยเป็นเรื่องที่เอ้ยอยากต้องให้คุยกับคุณพ่อคุณแม่ก่อนท่าน happy ไหมอยู่ที่ทั้งสองครอบครัวตกลงกันมากกว่าในเรื่องของสินสอด
อือฮึ โอเค ถ้างั้นโค้ชถามกลับไปที่ His and Her His and Her ของเราเนี่ยมี signature หรือว่าสิ่งที่ทำให้คนเนี่ยบอกปากต่อปาก มันคืออะไรไหนลองเผยเคล็ดลับซิ อี พี แรกของเราเนี่ย <laughs> ต้องปล่อยของให้หมดนะ
หนิงว่าลูกค้าที่ใช้บริการเนาะส่วนมากเป็นปากต่อปาก เพราะว่าหนึ่งเลยเราดูแลกันเหมือนแบบเหมือนมีพี่สาวช่วย plan งานให้เนาะเพราะว่าการ
อืม
plan งานมันพี่บอกมันยาว
ครับ
เพราะฉะนั้นมันเหมือนมีพี่สาวช่วย plan ให้ ก็ยังไงเราก็ต้อง treat ลูกค้าแบบเขาเป็นลูกค้าอยู่แล้วแต่มันก็จะมีความสนิทมีความเอ้ยอยากได้อะไรบอกคิดอะไรไม่ออกบอกหนิงจัดให้หาให้ต้องทำให้ได้เพื่อน้องคนนี้ของฉันอะไรแบบนี้
ครับ อืม อืม อา เออโอ้โฮมันสารตั้งต้นมันดีมากนี่ใจเราเนี่ยแหละที่เราอยากให้แล้วเรา
เออมัน happy
happy ที่จะให้แล้วพอเขารับรู้ถึงความจริงใจความใส่ใจของเราเนี่ยเขาก็จะบอกปากต่อปาก
ใช่ใช่
ผมว่าเนี่ยคือ signature ของ His and Her เลย
ใช่ ยังมีบางคนโทรกลับมาพี่หนิงรับขวัญหลาน
<laughs> คือมีลูกแล้วช่วยรับขวัญหลานหน่อย
เออรับขวัญหลานหน่อยน่ารักนะมันภูมิใจอ่ะ
แล้วมันทำให้เราเราก็ในฐานะที่เป็น wedding planner รู้สึกภูมิใจว่าเขาจำเราได้อะ
อืม
เออโค้ชอยากให้คุณหนิงเนี่ยฝากอะไรให้กับคนที่กำลังฟังอยู่หรือว่าคู่บ่าวสาวที่กำลังจะเริ่มต้นคุณจะต้องมีอะไรบ้างแล้วก็แชร์มุมมองของคุณหนิงเชิญเลยครับ
คืออยากให้มาคุยกันก่อนนัด wedding planner เข้ามาคุยคุยภาษาเดียวกันไหมคุยแล้วคลิกกันไหม
อือฮึ อือฮึ
พอเขาคือคนที่ต้องอยู่กับคุณอะไปอีกเป็นหลายเดือนบางคู่เป็นปีถ้าเราคุยแล้วเราเข้าใจตรงกันอะ happy อยู่แล้ววางแผนงานแต่งนะคะก็ยังไงอยากให้เข้ามาคุยเข้ามาดูกันก่อนว่ามันคลิกหรือไม่คลิกกัน
อืม มาคุยมาปรึกษาก่อนได้เนาะ
เออปรึกษาก่อนได
อาไม่มีแบบค่าใช้จ่ายอะไรมาแค่คุยมันมันเป็นการหาเข้ากัน
้ ไม่มีอยู่แล้ว อืมมันคือการหาเคมีบางทีเราอาจจะ
ใช่
match หรือไม่ match กันว่าอีกที
ได้เลยครับโอเคงั้นวันนี้บอกว่าได้เรียนรู้อะไรเยอะมากๆเลยจากช่วงเวลาสั้นๆของพอดแคสต์เราต้องขอขอบคุณคุณหนิงของเรามากนะครับจาก His and Her ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะครูโอ๊ต
ขอบคุณครับสำหรับ อี พี ต่อไปของเรารู้แล้วว่า Wedding Planner สามารถช่วยคุณอย่างไรได้บ้างคำถามต่อมาก็คือแล้วสถานที่ล่ะเราจำเป็นจะต้องหาสถานที่อย่างไรแบบไหน อี พี หน้ามีคำตอบให้คุณห้ามพลาดนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ Chercharn Podcast ของเราด้วยแล้วมาเจอซีรีส์ดีๆแบบนี้กันต่อใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ